ไหนพูด สมพรสวัสดีครับคุณสมพร อยู่เกาหลี บอกครับครับผมอยู่เกาหลีครับ อยู่เกาหลีจ้า ที่ถนอมอาหารหน่อไม้ถุง ถ้าหน่อไม้ถุงนี่ต้อง ใส่แบบนี้เนาะพี่ปูเนาะมันบอก หน่อไม้ถุงนี่ เดี๋ยวว่า
เผาก่อน
ฮะ
เผานะ
หน่อไม้ถุงนี่ได้เผาไม่ได้เด้อ
แล้วก็ห้อยสวมไว้ข้ามปีข้ามนั่นไป
พี่ปู อืม หน่อไม้ล้างให้สะอาดเอาน้ำใส่ถุงให้พอดี ที่จะทำ โอ้ โอ้ อ๋อเดี๋ยวผมเช็คเบิ้งเดี๋ยวพี่กู้เถอะ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เยอะจัง อ๋อ ตามันไม่ค่อยดีแล้วนี่หว่า ต้องของการแว่นแล้วมั้งเนี่ย โอ้ได้เยอะได้เยอะผมได้เยอะอยู่ไปเมื่อกี้เองใช่ใช่ใช่ ไปแป๊บเดียวเองเพราะว่ามันไม่ได้ไกลมันไม่ได้ไกล มันแป๊บเดียวครับพอย้อนนั่งรถลงไปที่รถปื๊ดๆไปกัน ประมาณสักไม่ถึงโลหรอกมั้ง
อิเซอร์ มาพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปเก็บหน่อไม้มากับบ้าวย่อครับมื้อนี้ มาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้เกาหลี
เดี๋ยวนะก็ดิ
เบิ่งครับ อุ้ย
สวัสดีครับอ๋ออยู่สุพรรณ FC สุพรรณครับผมนี่
คัดไส้ครับคัดไส้ chanchaonchim คัดไส้ครับ
สุพรรณ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มีแต่ มีแต่ไส้ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
โอ้
เพีย คัดไส้
น้อยง่ายเนาะ
คัดไส้ทั้งนั้นพี่น้อง มีแต่หนองามเลยครับ
คน
ขึ้นมาใหม่ๆหนอใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
ตกแล้ว
หนอใหม่งามๆเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันครับพี่น้อง วิถียูทูบเบอร์
วิธียูทูบเบอร์ พี่ปุ๊ดูวิธียูทูบเบอร์
แล้วไลฟ์สดอยู่ข้างกันด้วยนะแต่ไม่ไลฟ์ด้วยกัน
แล้วไลฟ์สดอยู่ข้างกันด้วยนะ
มาพี่น้องมา เพื่อนอตันๆใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เผา
ฉันใช้ไก่พาครึ่งเลยเด้อพี่น้อง
มีสองสูตรเนาะ
บ่แกะเป็นต้น บ่แกะอันกลม
อ๋อจังหวัดอะไร
พาครึ่ง เราแกะง่ายพี่น้อง
เราเป็นคนนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> พาครึ่งเราแกะง่ายเลย นั่นแล้วพี่น้อง จังใดตอนต้มก็ได้พาคือเก่าก็เลยพาไปเลยพี่น้อง เดี๋ยว อวบๆใหญ่ๆพี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ทักทายกันครับ แนะนำเมนูได้เด้อพี่น้องเนาะไม่เห็นหยังกินแซ่บ
แกง
แกง บ้านยอสิแกงบ่
บ่แล้วบอกให้เจ้าแกง
<laughs>
แนะนำได้เด้อแนะนำเขาไง
แกงหนึ่งแล้ว หมกอีกเนาะหมกใส่หมูหมกใส่ไก่
ผัด
ผัดพริกแกงเหรอ เพื่อ
ผัดพริกแกง
งามๆนะครับคาศอกพี่น้อง อันนี้ตัดปลายออกแล้วเด้อพี่น้อง ตัดปลายออกทุกอันเพราะว่า
แต่มันก็บ่ง่ายหลายนะ
สิบ่ได้หนักเนาะพี่น้องย้ำออกมา
ต้องได้ภาคกลางได้น้อยเนาะ
สวัสดีพี่น้องครับ10คนทักทายกันนะครับ
หน่อไม้ถุงนี่บ่ยองก็อยากเฮ็ดอยู่พี่ปู เพราะว่าเขาสิ มันเก็บไว้ได้โดนว่าพี่ปูหน่อไม้ถุงนี่เก็บไว้ได้นานไหม
นี่ ไปเบิ่งคลิปบัน กินกับน้ำพริกกะปิได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวลงให้เบิ่ง
ก็ทำหน่อไม้ครับ
อันนี้ไปหามาอีกเด้อพี่น้อง คนละสวนคนละหมายคนละสวนพะนะเว้าเพิ่นปลูกไว้
หน่อไม้นี่ผม ป่าอยู่ข้างบนนี่ก็มีนะ แต่ว่ายุงมันเยอะพี่น้องยุงมันหลายมันต้องเดินเดินขึ้นไปไกล
นองามเลยครับ
สุดบนเขานั่นน่ะ ที่บ่ง้อขึ้นไปตอนน่ะแล้วคราวนี้ ถ้าตรงเขาเนี่ยนะหมูป่ามันเยอะหมูป่ามันเยอะไปแล้วก็กลัวหมูป่าด้วยระแวงหมูป่า
สวัสดีจ้าน้องชันชัยสวัสดีครับ
แต่อันนี้
ได้นอมาเยอะเลย
จะบอกง้อไปเอาอยู่
เนาะคัดใส่มาเลยครับมื้อนี้คัดใส่มาเลยครับ
ที่ บอกย้อนไปเอาอยู่ที่นึง
ไปพ่อปลาไหมพี่น้อง
เสียงไม่ชอบ
ปลาไม้ หน่อไม้ขึ้นไม้งามๆเลยครับ
ขออนุญาตพี่น้องเด้อขออนุญาตทำ ยูทูบเบอร์ทางคุณนะพี่น้องนะ
อีหยัง อยากลองคอบ่ เนี่ย
โอ้ หน้าไกลๆก็มองไม่เห็น
เกาหลีอากาศดีมากใช่ครับ <laughs> แต่ว่าก็เริ่มฮ้อนแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้วครับผม ฮ้อนฮ้อนเลยล่ะ30กว่าองศา
ไปทำอะไรไหน
แต่ว่ามื้อนี้กำลังครึ้มครับครึ้มฝนกำลังสิตกพี่น้อง เบิ่งพยากรณ์ตก3มื้อ
สวัสดีบองเนาะโอ้ โอเคได้พี่น้องเด้อเมื่อกี้มันอันนี้
นี่แหละครับหลังเลิกงานก็หาแนวอยู่แนวกินครับ
คอมเมนต์มันไม่วิ่งพี่น้องเลยเมื่อกี้นะไปทำอะไรครับเกาหลีไปทำงานครับผม ขอทีละคนไปเลยนะครับ ทำยูทูบเบอร์ด้วยครับอ๋อก็ทำยูทูบเบอร์ด้วยครับผม ผมทำทั้งยูทูบเบอร์ ทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจทั้ง TikTok ผู้ติดตาม 200,000
ทำทุกอย่างทำทุกอย่างที่ได้เงินวะ
TikTok ผู้ติดตามเท่าไหร่จำไม่ได้ละ170,000
บ้อน 200,000กว่าแล้ววะเจ้า
ไอ แฟนเพจนี่200,000 260,000 YouTube นี่
เอาผู้ใดเข้ามาแล้วซอยดันกันครับ
40,000 40,000 จะ 45,000แล้ว
ซอยดันไปหาบ้าวย่อเนี่ยบ้าวย่อมันไปไกลแล้ว ดัน chanchaonchim ไปน้ำแนว chanchaonchim หมดจะ กำลัง
ข้อความมัน
เข้าหา 5,000นะพี่น้องเด้อ
พี่น้องข้อความศึกษาเด้อพี่น้องเด้อ ว่า อินเดีย เนี่ยเนาะ นาแกบอกโอ้ พูดไอ้นี่ ก็ยังอยู่ป่าปากเด้อ นครพนม
ป้าปากคือไก่กับเมืองพ้นเดี๋ยวในยางไปเขาหอดเลย
เดี๋ยวนะข้อความมันไม่วิ่งนะพี่น้องเอ้ย
เปิดเน็ตนะดิล่ะ
เดี๋ยว อยู่นาว่าอ๋ออยู่นาว่าบอกพี่สมพร พี่สมพรอยู่นาว่าใช่ไหมอ๋อ
เมืองนอนนี่พี่น้อง
ข้อความมันไม่วิ่ง
เว้าสู่เว้าย่อว่าได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อทักทายกันเข้ามาครับ มื้อนี้ได้กินเป็นเดือนหมดแล้วพี่น้อง
ข้อความไม่วิ่งได้พี่น้องได้ขอโทษที
ปอกแล้วก็ต้มไว้
ครับเรียกทำไมไปซุปอยู่สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว ซื้อหมูสามชั้นมาหมกใส่
ขอบคุณครับผม
หมูเนาะพี่น้องเนาะ
เก่งครับโอ้ขอบคุณครับพี่ปุ๊
เดี๋ยว
ไอ้ข้อความมันไม่วิ่งนะเมื่อกี้
เฮ็ดหน่อไม้ผัดไข่น้ำ โอ้หลายเมนูพี่น้องเลย
พี่ปุ๊ทำอะไรกิน ฝากเนื้อฝากตัว
มื้อนี้
แน่
chanchaonchim ก็ลงคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปรับชมกันได้
ยูทูบทางเกาหลี เอาพี่น้องฝากเขาไปติดตามพี่ปุ๊เนี่ยด้วยนะครับพี่สาวอีกคนนึง
ไอ้
คนบ้านป้าหยอนี่แหละ
ตีนไก่ยำน้ำปลาร้าพี่น้องมื้อนี้
พี่สาวอีกคนนึง
ลงไปแล้ววัง6 โมง วัง6 โมงเกาหลีอยู่ไทยกับ4 โมงแลงพี่น้อง ยังปักตะไคร้วะ <laughs> โอ้ย่านฝนตกปักตะไคร้แล้ว
ไม่เลื่อนขยับแล้วขยับแล้ว
ไปลงลงล่าง
ทำงานอะไร ถึงมีเวลาทำ YouTube อ๋อ
สู้จ้าเดี๋ยว
บอกว่าทำงานโรงงานครับผม
ก็มีคนติดตามเยอะจ้าขอบคุณครับพี่
บ่ยอเฮ็ดงานโรงงานได้พี่น้องได้ไอ้
อย่างน้อยนี่เนาะ
แต่มันดีมันซกดีก็คือว่าบ่หยอเราทำงานโรงงานแล้วก็บ่หยอกับพักอยู่โรงงาน
ดียูดูสวิงเกอร์บ่
พักอยู่โรงงานแล้วก็
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกัน
มันก็เลยมีเวลาพี่น้อง
นั้น
มีเวลาถ่ายทีแรกก็บอกได้ว่าถ่ายแต่พี่น้องเลยก็แบบ
ดียู สวิงเกอร์บ่
มันจะมีแรงบันดาลใจ
บ่เก่งภาษาปานใดพี่น้อง
มีแรงบันดาลใจจากหลายคนจากพี่ๆหลายคน
จักเพิ่นซื้อ บริษัทเพิ่นก็บ่จัก
อยู่เรนูบ่ ฮะ อยู่เรนูค่ะ
ผ้าครึ่งนี่แกะง่ายพี่น้องหน่อไม้นี่ ผู้ใดมีเทคนิคการแกะหน่อไม้ ง่ายๆงามๆก็บอกกันมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
ที่ไอ้ ทองสีอยู่เรนูบ่ หลักไม่กล้า
ผมก็ว่าตัวนี้แหละครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ส่งมา
ผ้าครึ่งนี่แหละแกะง่ายแล้ว <laughs> นี่มันออกเลย แล้วล่ะสองเทีย พี่
ทำอะไรอยู่พูดไปเถอะ
กันชนะ
มัน กำลังปอกหน่อไม้ครับผม เนี่ย
มืออื่นก็เฮ็ดงานต่อพี่น้อง มื้อนี้เลย เฝ้าไปเฝ้าไปเฝ้ามาเฝ้ามาเฮ็ดกับข้าวกินแล้วก็ได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเฮ็ดงานต่อ
พี่น้องนะ อากาศกำลังดี ผมหัวเราะนะผมหัวเราะทางนี้
มีปัญหาอะไรครับคุณบ่าวเนาะ
วิถียูทูบเบอร์ ผมหัวเราะทางโน้นนะพี่น้องนะ
ขา
บ่ได้หัวเราะคอมเมนต์พวกเจ้าดอก
อันบ่าวเนาะขาตั้งกล้องไลฟ์สดตอนเก็บอันหน่อไม้น้ำขี้เก่า chanchaonchim พี่น้อง <laughs> ได้จะนอนหน่อยๆแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมักใส่นั่นว่าซั่นว่า
ฮะ ค่าแรงบอก ค่าแรงกะ
ตามกลม
ตามกลุ่มนั่นน้องตามกลุ่มแรงงานเกาหลี ตามกลุ่มแรงงานนั่นแหละ แต่ มันแต่พอได้น่ะพี่น้องก็พอได้อยู่ พอได้แก่อยู่นะพี่น้องนะ
โอ้ยอินเทอร์เน็ตบ่ดีบ่พี่น้อง
มาอยู่ไก่บานกับกินฮอตบานพี่น้องเอ้ย โอ้เข้าไหม ที่แรกนะ บ่หยอนะเฮ็ดคลิป YouTube นี่เพราะว่า แบบว่าเฮ็ดแกเหงานะเฮ็ดแกเหงาเฮ็ดแบบว่าพอเฮาเฮ็ดงานไปมันก็แบบว่า มันเหงาเนาะ อย่างน้อยก็ได้คอมเมนต์ได้คุยกับ FC ได้คุยคอมเมนต์แบบนี้
โอ้ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง
ทำไปทำมาปุ๊บผู้ติดตามก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ขา ตะฝอยบ่าวญอ
ก็เลยทำจริงจังเลยทีนี้ FC นครนายกสวัสดีครับผมสวัสดีครับ รบกวนขอเบอร์หน่อย
อยู่ไทยเป็นจังไดเนาะพี่น้องฮ้อนบ่
เบอร์
ผู้ใดอยู่ไสแหน่ทักทายมาบอกกันแหน่พี่น้อง เป็นไดฝนตกดีบ่ครับเป็นตาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อยู่บ้านเฮา
ขอเบอร์เนี่ยหลังไมค์นะจ๊ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อยู่นี่ เกาหลีเพิ่นดำนาแล้วเด้อพี่น้อง
ชิลเกิน
จักมีฝนบ่มีฝนเนี่ยจะดำนาโลด <laughs> จักน้ำมาแต่ไส
บรรยากาศกำลังดีนะพี่น้องนะ
ว่าแต่ฮอดยามน่ะจักน้ำมาแต่ไสได้ดำนาโลดพี่น้องเอ้ย
ค่าแรงเท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่เลย ค่าแรงเท่าไหร่นี่ ค่าแรงเท่าไหร่นี่กะ ก็ประมาณถ้าเป็น ก็ ตกวันละประมาณ ถึง 2,000 ไหม
ก็ 9,000 10,000 วอน
หมื่นวอน
หาร 40ก็ ชั่วโมงละ200กว่า
ชั่วโมงละ200กว่าบาท
อืม
ชั่วโมงละ200กว่าบาท ประมาณ
ก็
1,600 1,700 1,800นี่แหละพี่น้องเลย
1,700 เนี่ย
ประมาณนี้แหละต่อวัน
ก็แล้วแต่เรทเงินด้วย
ก็แล้วแต่เรทเงินด้วย ก็แล้วแต่เรทเงินนะพี่น้องนะ ไว้ดีครับ ให้สุขภาพดีอ๋อ ครับผมอย่าไปเครียดกับชีวิตนะพี่ น้องนะ อย่าไปเครียด พ่อน้องที่บริซีเรียสนะพี่น้องนะการที่คลิปนี่หรือว่าคอมเมนต์ที่แบบว่าคอมเมนต์มาด่ามาอะไรเนี่ย บ่น้องจะพูดพลาดเลยมาเลยด่ามาได้เลยเพราะว่าเขาเป็นคนสาธารณะเราพี่น้องนะ ก็ต้องรับได้อ่ะ ก็มีทั้งลบมีทั้งด่า ถ้าเกิดว่าด่าถึงโคตรแม่โคตรพ่อก็ผมก็ด่ากลับมั่งก็ไม่เป็นไร เนาะพี่น้องเนาะมึงบอก มีคนขอเบอร์นะขอเบอร์หลังไมค์แล้วกัน
ขอเบอร์ไม่โทรหากันได้บ่
ถ้าขอเบอร์ขอหลังไมค์นะจ๊ะ
โทรจากไทยบ่
อ่ะไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ผมต้องไปซีเรียสนะพี่น้องนะผมต้องไปซีเรียส มาคอมเมนต์เล่น ทักทายครับเบ้าหยอได้เลย
โอ้
ไม่ต้องซีเรียสครับผม
พูดคุยทักทายได้มันวะ
ครับ ที่แรกมา จับพลัดจับผลูนี่บอกเลยว่าสิมาเฮ็ดยูทูบเลยพี่น้องเลย
ยัง ท่านไหนเลี้ยวเวียกเด้อพี่น้องเงินแกหน่อไม้แล้วยังสิไปเบิ่งผักอีกด้วย
ถ่ายคลิป
มันเป็นตกเพราะฝนน่ะสิได้
หลาย
บ่ต้องหดน้ำพี่น้อง
คือเหมือนกันพี่ปุ๊คือจริงๆน่ะพี่น้อง เบ้าหยอเฮ็ดคลิปน่ะแบบว่า
ข้างหลังก็เป็นสันเขาเด้อพี่น้องสันเขากับหน้าผาอันนี้เป็น
จริงๆน่ะ บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดคลิปนะพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจทำคลิป
นั่นเทอร์เลสเป็น
เบ้าหยอก็ถ่ายดูถ่ายคลิป
ระเบียงเฒ่าแก่เพิ่นเฮ็ดยื่นออกมา
เฮากินข้าวถ่ายคลิปส่งให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้อยากไล่ยูทูบเบอร์ช่องนั้นเนี่ย
แค่นี้ ถ่ายเพิ่นเบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเป็นชีวิตประจำวันเขาเนาะ
อยากไล่ยูทูบเบอร์ช่องนั้นเด้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปเอามาก็เลยแบบว่าเอามาลงคลิป
โอ้
ลงคลิปก็เลยมี
เรื่องพี่น้อง
ก็เลย
แล้วเหรอ กะละมังหนึ่งบักใหญ่ครับ
แต่ปกติบ้าหยอก็เป็นคน
ฮะพี่น้อง
อยู่แล้วนะพี่น้องนะ
มื้อนี้
เสพคลิปพวกพี่จ้าพวกป้าขาวพวก
กัดฝากไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ chanchaonchim เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวมาสู่กินครับ
พี่ปากหวาน ทุกคนน่ะคือคลิปเบิร์ด
ติดตามกันไว้พี่น้องมีกับข้าวมาลงกันซุมื้อครับมื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ
เบิ่งคลิปของให้ทุกคนน่ะ เพราะว่าเวลาเฮาหวางเฮาก็บ่มีหยังสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะนอกจากเวลาเฮาสิเบิ่งคลิปนั่นแหละ เบิ่งคลิปหมอเบิ่งคลิปเพิ่น เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เนาะก็เลย
เทสซะ
ลองเฮ็ดคลิปกับเพิ่นเบิ่ง มันก็เลยจับพลัดจับผลูก็เลย ก็เลยมาเฮ็ดคลิปนี่แหละ แต่มันก็ดีมันดีคืออย่างมันบ่เหงาพี่น้อง